3 วิธีอยู่เหนือปีศาจในตัว วิธีที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งก็คือ การที่เรานั้นตั้งตัวเองเป็นผู้ตัดสินที่มีอำนาจสูงสุดและให้ความคิดลบๆนั้นเป็นผู้ถูกตัดสิน เราทำแค่หน้าที่ฟังเสียงภายในของตัวเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่ไอ้ความคิดลบๆนั้นมันพูดขึ้นมาในหัว และคุณรู้ตัวแล้วว่ามันไม่ใช่ สมมุติว่าไอ้ด้านมืดเนี้ยมันพูดกับคุณว่า แกทำไม่ได้หรอก แกมันไม่ได้เรื่องจะไปสู้เขายังไง ก็ให้คุณนั้นแย้งมันกลับไปเลยว่า ฉันทำได้ เพราะว่าฉันนั้นเป็นคนชอบเรียนรู้และเป็นคนเก่ง 2. ให้คุณนั้นสวมบทเป็นเพื่อนที่ดีของตัวคุณเอง ให้คุณลองนึกว่าถ้าเพื่อนที่ดีที่สุดนั้นอยู่กับเรา ในตอนที่เรากำลังรู้สึกแย่ เราอยากที่จะให้เพื่อนคนนั้นพูดอะไร จากนั้นให้คุณพูดมันกับตัวเอง 3. การที่เรานั้นพูดแต่สิ่งที่ชอบออกมาดัง ๆ แทนที่เรานั้นจะมัวไปต่อสู้กับไอ้ความคิดลบๆของเรา ให้เรานั้นเปลี่ยนเป็นหันไปมองไอ้สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดีแทน โดยเริ่มจากที่เรานั้นมองหาสิ่งที่ชอบในระหว่างวัน